สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเช้า หลังเต้ยลานะคะ
ไม่ดาวไม่ดาว
เขามาทำอะไรกันเนาะ
ไม่ดาวใส่ไปไม่ดาวใส่คนบ่อยเอาที่เป็นคนบ่อยมันครบอีกคนนึงอีกคนไหน เหลือผู้ใดอีก ลูกน้องไม่สิบเก้าคนทาหาคือ ได้ได้แล้วไป
หลังเวทีเขามีอะไรกันนะคะ หลังเวทีเขามีอะไรกันเนี่ย
ไปอีกทีไปนะไม่รู้
นั่นล่ะ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
ครบไปในยี่สิบนี่
นี่เกิดมาเลย
ไม่ไหนเลข โอ้ยอย่างนี้แรงว่ะ มีคนเอาเงินมาให้แจก
อ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย เงินไปเราแจกรถ
เอามาตอนแถวเอาเลย
หมู่บ้านเราเรื่องขวายที่เราเราไม่ได้กินกาแฟตลอดชีวิตเลย
พ่อหัดนะคะนำทีมโดยพ่อหัดนะคะ ทีมงานคอนวอย
อันนี้เป็นควันทุงจากแม่เอ็นพีเอนะคะ
เป็นการแจกควันถุงนะคะ แจกควันถุงจากแม่แอน ยู เอส เอ ค่ะ
บ่ได้กินน้ำพยาบาลตลอดชีวิตเลยตลอดชีวิตเลย
ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ทุกตำแหน่งนะคะ
เดี๋ยวมันว่าเงิน
เออโอ้
เงินยังเดี๋ยวมาจ่ายค่ารถบัส เงินค่ารถบัสกันจะ มาแม่สู้เพื่อ
มาเลยลูก
กันเนาะตามมาเดี๋ยวนำมันนำน้ำมันครับ ว่าในเบิร์
ไปต้มมากไปต้มดีมาก ปล่อยมาหยาบเนี่ย เอา พยาจอยมาเอาพยาจอยมาเอา พยาใจสารสิทธิ์ พยาจอยด้วยแล้วแล้วมา
กำลัง
เอาพยาตอบพอตอบ ใส่ล่ะ พอตอบที่ใส่ล่ะ พอตอบพอตอบ มาเชียร์ เอาไปเห็นงานต่อมาดิ เอาเหลือเซ็ตเซ็ตไม่ดาวเหลือใครบ้าง ตรงนี้ยังไม่ได้ ไม่ดาว ไม่ดาวไม่เจอผู้ใด เห็นหรือยัง
ขอบคุณแม่แอน ยู เอส เอ นะคะ
เอ้ยสมาชิกสมาชิกมา พ่อพ่อต้อมพ่อต้อม ให้ให้มันได้สิบคนเอิญเอิญมาได้กลุ่มน่ะ มาจับกลุ่มมา
มันเดียวไม่ได้
มีใครที่ยังไม่ไม่ไปนะ
เป็นขวัญถุงจากแม่แอนค่ะ เพื่อ สร้างกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ
เพราะว่าถ้าตอนนี้กี่โมงแล้วถ้าเกินเวลาแล้วจะไปแล้วนะ จับกลุ่มมาสิบคนก่อน คนไปสิบคนมาเนี่ย
เดี๋ยวโทรหากันก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะว่าเงินเราจะหมดแล้ว
ช่วยกับอันนี้เอาแล้ว
สี่หกแปด สิบเก้าสิบสี่ตัว
แม่แอน ยู เอส เอ นะคะ ใครบ้างที่ได้กับหนูเมื่อกี้ แล้วก็แม่เข็ม
แม่แต๋ว ไพลินมาไพลินมา
ให้ดินเนม
ไม่เล่นมันหลับแล้ว ป้าเจ้ยอีกสามคน
ไปปลุกน้อง
บอกมันจะว่าไพลินมันหลับ
มันหลับแล้วก็รู้
บอกบอกพี่โมนะ
ไพลินนอนหลับ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว เอาละชอนได้แล้วยังลูก แม่เข็ม วันนี้ก็ปวดข้อเท้ามาก ของพ่อได้ยัง โอ้พ่อยังไม่ได้อีก
สองร้อย ต้นตัดแต๋ว
ของกับแม่เข็มกับแม่แต๋วนะคะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวของพ่อหัดครับ พ่อท่านใด
ของพ่อหัดของพ่อหัดยังไม่ได้อีก ของพ่อหัดยังไม่ได้อีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แอน ยู เอส เอ ค่ะ ขวัญถุง ขวัญถุง ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ คุณแม่ <laughs> ช่วงนี้หลังเวทีสนุกสนานกันเลยค่ะ
พอแม่พักกันเนี่ยเพิ่นเอาแม่มื้อนี้แม่
ออดาม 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 โอ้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 ไปไหน ไปไหน
ไปเก็บ
เดี๋ยวก่อน ออดาม ออดาม
มายังครับมายังนี่ รถบัสเขาเจ้าสตาร์ทเขาเจ้าไปแล้ว
ไปเข้าแถวเลย ไปเข้าแถวเลย ไปเข้าแถวเลย
เอา เอาเอาว่าแม่นอนเราแม่มือกอง เอาเอา เอาทุกคนทุกคน พี่ออก
เอาเอาเอาอาจารย์รับมาได้เอา
โอ้ยบอก มีไรวันนี้
แม่เจ้ยแลนด์แล้วนะ
โอ้ย
แม่เจ้ยมาแล้วแม่เจ้ยมาแล้ว
มาเจอได้แล้วแล้วอาจารย์รับ
มาแล้ว มาแล้วค่ะ
แจกเงินอีหยังจังนี่พวกไอ้ลงสอสอ
ฮะ สอสอแจกเงินบัตร
โอ้ยหมดจิตเราเจ้า โอ้ยก็เลยสิบ่ได้นอน นะ โอ้ยบ่ได้ง่ายดอกสิบคนอาจารย์ดำเราเองคือ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แอน
เอาผมมีเงินลอย
ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อเราไปนั่งมูแล้วเดี๋ยวเราไปนั่ง
โอ้ยก็เลยสิบ่ได้นอน
เอาเลยแม่เก็บไว้
<laughs>
เงินคืนทางมันออกเนี่ย
ต่อไปคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านก็จะเรียก มีมี่ น้องเปิ้ล น้องสมาย เข้าประชุมปรึกษาหารือกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เยอะนะ